สำคัญ ในการดำเนินงานให้บรรลุผลสำเร็จ ในการเจ้าฟ้ามหาจักรี ครูเครือข่ายไทย คุณากร พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 2566 และวันหน้าที่ต่างๆจังหวัดไทยก็ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ ว่าเป็นรางวัลที่สำคัญ
ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านอนิจศักดิ์พันธลักษณ์นะคะ ท่านผอ.เฉลิมชาติกองแสงนะคะผู้ในการกลุ่มประสานประธานในการ เรียกว่าในการสรรหา
ธีรติกรนะครับท่านเป็นประธานนะครับแล้วก็ ความจริงแล้วองค์ประกอบ Award นะครับนั่นก็หมายความว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่เขาให้กับคุณครู
ก็จะขออนุญาตที่จะสรุปผลการประชุมทั้ง4ภูมิภาคเนี่ยการทำงานและท่านผู้ว่าก็ได้รับลูกนะคะแล้วก็จนบัดนี้ ของมูลนิธิแล้วก็ของคุณครูที่ได้รับรางวัลที่ท่านทุกท่าน
สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี 11 ประเทศในอาเซียนและติมอร์เลสเต พิธีพระราชทานออกเฉียงใต้ เมื่อวันศุกร์ที่ 29 ตุลาคม 2564 การค้นหาและคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี มูลนิธิได้รับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรี่ยวแรงเป็นมือไม้สำคัญในการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดด้วย
ทุกๆ2ปีนะครับดังนั้นเนี่ย เราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2000 พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับแล้วก็พระองค์ก็ได้เป็นประธานกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิด้วยในแต่ละครั้งนะครับก็จะเป็น ปีเว้นปีนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรา ได้มีการเตรียมการ4ครั้งแล้วแทนนะครับจากแต่ละจังหวัดนะครับเห็นว่าวันนี้นอกจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังมีคณะกรรมการคัดเลือกในแต่ละจังหวัดด้วยที่ ได้ชี้เป็นครั้งที่5นะครับก็จะรับรางวัลในปี 2566 นะครับคือตุลาคมปีหน้านะครับ